ครับสวัสดีครับเราให้ดูพลอยแดงไทยนะครับ ไทยเรื่องกระลักนะครับฝาตรงนี้ครับออกสีชมพู ออกสีแดงส้มนะครับ พลอยเก่าจันแท้นะครับ พลอยเก่าจันแท้ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ถึงร้านเจเจมจันจังหวัดจันทบุรีครับ สวยงามนะครับแดงออกแดงนะครับแต่ตัวจริงจะแดงฮะ เม็ดนี้ก็สวยครับเป็นรูปหยดน้ำ พลอยแดงไทยแท้นะครับหายากนะครับ คนที่จะเก็บไว้ก็หายากนะ พลอยแดงไทยแท้นะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง หรือเบอร์โทรที่เข้าไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เจ็ด ห้า ห้า แปด นะครับ พลอยจันทบุรีพลอยไทยแท้อันนี้นะครับ รับประกันความแท้ไม่มั่วครับ ไม่ซีซัวนะครับ สนใจก็โทรคุยได้